ใครที่กำลังมองหาบ้านอเนกประสงค์เป็นได้ทั้งที่อยู่อาศัย ร้านค้า หรือ office ที่นี่ตอบโจทย์ค่ะ ทาวน์โฮมหมู่บ้านเนเชอร์พาร์คโคกกรวด ทำเลดีห้องมุมติดทางเข้าหน้าหมู่บ้าน ห่างจากถนนมิตรภาพเพียง สามร้อย เมตร หน้ากว้าง สิบสอง เมตร พื้นที่ สามร้อยสิบสอง ตารางเมตร มี แปด ห้องนอน หก ห้องน้ำ สอง ห้องครัว สอง ห้องรับแขก มีส่วนที่ต่อเติมทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน สามารถเปิดร้านค้าหรือทำ office ได้ มีที่จอดรถให้ สอง คัน ของแถมอีกหลายรายการค่ะ ถังน้ำ หนึ่งพัน ลิตร สอง ถัง ปั๊มน้ำ สอง เครื่อง เครื่องปรับอากาศ เจ็ด ตัว เครื่องทำน้ำอุ่น ห้า ตัว เหล็กดัดมุ้งลวดผ้าม่าน ราคาเพียง หกล้านสี่แสนบาท บ้านใกล้เซฟวัน สิบสาม กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลเทพรัตน์ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร ใกล้นิคมอุตสาหกรรมนวนคร สิบสาม กิโลเมตร ใกล้โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย แปดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ใกล้เดอะมอลล์ สิบสอง กิโลเมตร สิ่งอำนวยความสะดวก สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น กล้องวงจรปิด รปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ